สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนจ๋า วันนี้นำเสนอ มะม่วงกะล่อนบ่ายโบกข้าวเหนียวจ้า กินแบบบ้านๆ ลูกอีสาน เฮ็ดข้าวเหนียวบ่ายโบกบักม่วง เอาในออกพี่น้อง นี่ให้เหลือแต่โบก ม่วงกะล่อนหอมๆ ข้าวเหนียวบ่ายโบกบักม่วงกะล่อน มันก็ ขนมบ่ายโบกมะม่วง นี่ เอาข้าวเหนียวลงไปใส่ ขนมบ่ายโบกมะม่วงพี่น้อง เบิ่ง สิบ่ายโบกมะม่วงให้เบิ่ง ข้าวเหนียวบ่ายโบกมะม่วงสุก มะม่วงกะล่อนสุก มีบักม่วงน้อยก็เอาบักม่วงน้อยมาเฮ็ดคือกันพี่น้อง แล้วก็เนียนเนียนเนียน เนียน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  บีบบีบ แล้วก็มุม เนียนให้น้ำมันออก เอาในออกสิ เนียนเอาในออก ให้เหลือแต่โบก เหลือแต่โบกแล้วเอาข้าวเหนียวลง ข้าวเหนียวใส่ นี่เป็นข้าวเหนียวบ่ายโบกมะม่วง นี่เห็นไหม กินให้เบิ่ง เนียน เนียน เนียนให้น้ำมันออก มะม่วงบ่ายโบก เนียน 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 เนียนให้น้ำมันออก